เป็นโครงการใหม่ที่ราคาดี location ดีใกล้รถไฟฟ้าทองหล่อดีอย่างไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกครับ ซอยนี้สงบมากครับ และได้ถนนที่ใหญ่อยู่หน้าโครงการ เราไปเริ่มดูกันที่ซอยสุขุมวิท 55 ก่อนครับ ซอยนี้เนี่ยจะถนนใหญ่และพลุกพล่านมากๆนะครับ มีผู้คนสัญจรไปมาและเสียงค่อนข้างดัง ถัดมาครับจะเป็นซอยสุขุมวิท 57 ที่มีโรงแรมมาริออตอยู่หน้าโครงการ ซอยนี้นะครับจะค่อนข้างแคบเป็นถนน 2 เลนก็จริง แต่ว่ารถจอดทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาทำให้การเดินทางของสัญจรของรถเนี่ยไปได้เพียงแค่ทางเดียวเท่านั้นเองครับ ซึ่งซอยที่โครงการใหม่ตั้งอยู่นะครับจะเป็นซอย 59 ซึ่งมีความสงบมากๆครับ แล้วก็ถนนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยจะกว้าง มีโรงแรม Ascott และ Intercontinental ตั้งอยู่ด้านหน้า โครงการภายในซอยนะครับก็จะมี Service Apartment แล้วก็โครงการคอนโดที่มีมาหลายปีแล้ว และซอยนี้เป็นซอยตันครับทำให้รถไม่ค่อยสัญจรเท่าไหร่ ลืมบอกชื่อไปครับ โครงการนี้มีชื่อว่า Culture Thonglor ข้อดีอย่างที่2นะครับก็คือเรื่องราคา โดยเขานะครับจะสตาร์ทราคาอยู่ที่ 170,000 บาทต่อตารางเมตรเท่านั้น โดยโครงการใหม่ที่เปิดตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นซอยหรือว่ากลางซอยทองหล่อนะครับราคาก็เกิน 200,000 บาทต่อตารางเมตรไปแล้วทั้งนั้น ข้อดีอย่างที่3นะครับโครงการนี้เพิ่งตรวจเช็คห้องแล้วก็กำลังจะเริ่มโอนสิทธิ์ทำให้มีห้องจำนวนมากนะครับที่ผู้จองอาจไม่พร้อมโอนนะครับขายออกมาทำให้ได้ตำแหน่งที่ดีและก็ราคาที่ดีมากเลยครับ หากคุณกำลังมองหาคอนโดดีๆ สักที่หนึ่งนะครับในการซื้อผมบอกเลยครับว่าโครงการนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยครับ และหากคุณต้องการซื้อคอนโดที่นี่นะครับก็อย่าลืมตัวท็อปอสังหานะครับเพราะผมมีห้องขายดาวจากเจ้าของเป็นจำนวนมาก ลองติดต่อเข้ามาดูทักทายพูดคุยกันได้ครับ แล้วพบกันนะครับ